หลายคนพูดว่าการพัฒนาไปก็เท่านั้นแหละ ไม่รู้ว่าจะพัฒนาไปเพื่ออะไร ไม่รู้ว่าพัฒนาไปแล้วใครจะเห็นค่า ไม่รู้ว่าพัฒนาไปแล้วมันจะดีขึ้นหรือเปล่า คุณรู้ไหมคะ คุณคิดผิดมากเลยนะ ถ้าคุณอยากที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่จำเป็นจะต้องให้คนอื่นมาเห็น ไม่จำเป็นจะต้องให้คนอื่นมาคอยบอกเรา แต่ตัวเราเองต้องเป็นคนบอกตัวเอง ต้องพัฒนาตัวเอง ต้องเอาชนะใจตัวเอง ไม่ว่าใครจะทำอะไรก็แล้วแต่คุณต้องรู้จักพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขเพื่อไปต่อนั่นเองค่ะ หลายๆคนพูดโค้ชก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ที่เคยพูดเราไม่รู้ว่าเราจะพัฒนาไปทำไม เราไม่รู้ว่าเราจะแต่งไปทำไม เราไม่รู้ว่าเราจะทำไปเพื่ออะไร แล้วเราไม่รู้ว่าเราจะทำไปเพราะอะไร ทำไมเราไม่พูดเปลี่ยนคำใหม่ว่า ฉันทำเพื่อตัวฉันเอง ฉันทำเพื่อคนอื่น ฉันทำเพื่อคนที่เขาเป็นคนของฉัน แล้วฉันจะพัฒนาแบบนี้ในทุกๆวันเพื่อให้คนของฉันได้เห็นฉันในการพัฒนาแล้วคนของฉันก็จะพัฒนาตามฉันเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคุณรู้ไหมว่าการพัฒนาไม่มีที่สิ้นสุด การพัฒนาทำให้คนเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ การพัฒนาทำให้หลายๆคนที่แก้ไขตัวเองแล้วเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ ถ้าคุณไม่อยากเป็นคนพัฒนา คุณก็ไม่ต้องพัฒนาค่ะ คุณก็ย่ำอยู่กับที่นั่นเอง แต่โค้ชเป็นคนหนึ่งค่ะ ไม่ค่ะ ฉันต้องพัฒนา ฉันต้องดี ฉันต้องทำให้ดีที่สุดในทุกๆวันว่าวันนี้ดีแล้ว พรุ่งนี้ฉันก็จะต้องดีขึ้นไปอีกเพื่ออะไรคะ เพื่อตัวเอง เพื่อทุกๆคน เพื่อคนอื่น เพื่อโลก และเพื่อเอาการเอาชนะใจตัวเองค่ะ ไม่มีใครเอาชนะใจคุณได้ ไม่มีใครทำให้คุณได้นอกจากตัวคุณทำตัวคุณค่ะเนาะเขาถึงบอกว่าใครทำใครได้ ยิ่งทำยิ่งได้ ยิ่งให้ยิ่งมี ยิ่งเราทำมากเท่าไหร่ เราจะยิ่งได้กลับมามากเท่านั้นค่ะ คุณรู้ไหมคะ ว่าความฝันของแต่ละคนแตกต่างกัน แต่ฝันของโค้ชค่ะ โค้ชไม่เคยละทิ้งความฝันของตัวเองไปต่อไปต่อไปต่อค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเป้าหมายของโค้ชนั่นเองค่ะ ถ้าใครยังเป็นอยู่นะ ให้คุณนะคะ ปรับปรุงแก้ไขและพัฒนาตัวเอง ยิ่งคุณพัฒนามากเท่าไหร่ ยิ่งมีคนเห็นมาก ยิ่งมีคนเห็นคุณมากเท่าไหร่ คุณก็จะยิ่งมั่งคั่งเหลือเฟือมากเท่านั้นค่ะ ลองไปทำดูนะคะ โค้ชอุ้มชาลินีรุ่นพี่ออนไลน์สร้างรายได้จากการพรีออเดอร์เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ กดลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์ติดตามกันได้ค่ะ